นี่เป็นภาพน้อยหน่าพันธุ์พื้นบ้านที่นางสาวฉัตรศิประภาธิรชัย ชาวบ้านตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ได้ทำการเด็ดออกมาจากต้นใหม่ๆ ซึ่งเป็นผลที่สุกคาต้นพร้อมกับเลือกสอยเอาผลที่แก่ใกล้จะสุกเพื่อที่จะนำไปบ่ม โดยผลผลิตที่ได้ในวันนี้มีน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว โดยนางสาวฉัตรศิประภาธิรชัย ชาวบ้านตำบลหนองแสงบอกว่า น้อยหน่าที่คุณแม่ปลูกไว้ในสวนมีทั้งหมด สองพัน ก็คือน้อยหน่าพันธุ์ฝ้ายและน้อยหน่าหนัง เป็นน้อยหน่าพันธุ์พื้นบ้านทั้งหมดมีรสชาติหวานฉ่ำหรือหวานอร่อย ซึ่งเริ่มแรกนั้นปลูกไว้ไม่กี่ต้นเพื่อไว้รับประทานเท่านั้น และหลังจากที่ทานผลสุกก็นำเมล็ดมาหว่านไปตามสวน และก็พื้นที่ที่ว่างๆ ก็ต่อมาน้อยหน่าก็ได้งอกและก็เจริญเติบโตเองตามธรรมชาติ แทบไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ปัจจุบันภายในสวนมีน้อยหน่าราวๆกว่า สามสิบ ต้นและในแต่ละปีได้ออกลูกให้ผลผลิตที่ดก ลูกโตสวยสามารถเก็บไปรับประทานพร้อมกับแบ่งปันญาติๆด้วย และผลผลิตบางส่วนก็นำไปจำหน่ายให้กับคนในชุมชน ต่างก็ได้รับการตอบรับที่ดี แทบไม่พอขายเลยทีเดียว และในอนาคตก็มีแนวความคิดที่จะปลูกน้อยหน่าให้มากขึ้นในทุกๆปี จะส่งผลให้มีรายได้จากการขายน้อยหน่าตามฤดูกาลได้เป็นอย่างดีครับ